ถ้าหากว่าหนูรัชนีชนะรางวัลกลับมานะ ข้าจะยกเจ้าชายได้เป็นรางวัลเว้ย
หนูจะไม่ยอมยกแทนให้กับใคร
หมายความว่ายังไงวะฮะ
โอ้นั่นสิหมายความว่าไง พี่แทนคะชิมสิคะชิมเลยค่ะชิมเลย
จ้า
เป็นยังไงคะ
อร่อยสุดยอดไปเลย
อ๋อ เป็นไงล่ะจ๊ะติ๋มบอกแล้วว่าคุณหนูนี้เนี่ยทำแล้วแซ่บอีหลีอย่างเงี้ยได้ที่หนึ่งแน่ๆเลย
ถูกต้องนะครับ
แล้วของลำไยล่ะ ชิม
ชิมเลยพี่แทน
ชิมสิคะคุณแทน ชิมค่ะ
ไม่อร่อยหรอกเนี่ย
หน้าตาก็ดำ
ชิมค่ะ
อุ้ย ไหวไหมไหวไหม
เป็นอย่างนั้นเลยเหรอ คุณนายคะ งานนี้ไม่ค่อยดีแล้วนะคะ
นี่ลำไย ฝีมือแกน่ะมันไม่ได้ใกล้เคียงคำว่าอร่อยนะแล้วจะไหวไหมเนี่ย ฮะ
โอ้คุณนายคุณนายไม่ต้องเป็นห่วงค่ะเด็กดอยอย่างหนูนะสู้แล้วก็ไม่ถอยค่ะถึงใครจะมีสูตรพิสดารยังไงนะหนูก็ไม่หวั่นหรอกค่ะเพราะยังไงยังไงหนูก็ชนะใสๆ
ชนะใสๆพูดออกมาได้โอ้โห เขาชิมแล้วเนี่ยไม่อ้วกใส่หน้าแกก็บุญแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พี่กำนันพูดจาแมวๆอย่างนี้ได้ยังไงกัน
ของเรื่องจริงมันเห็นกันอยู่แล้วนี่สายบัว ถอนตัวเถอะให้นางนี่แข่งไปก็อายเขา
ใช่ค่ะใช่ค่ะอายเขาเปล่าๆค่ะ
คุณนายคะมันก็จริงอย่างที่เขาพูดเหมือนกันนะคะของรัชนีอร่อยอร่อยกว่าค่ะยังไงเปลี่ยนตัวก็ยังทันนะคะ
ผมเห็นด้วยครับเพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพแล้วเนี่ยเราก็ไม่ควรจะให้มันเกิดเหตุการณ์หน้าแตกในหมู่พวกเราขึ้นนะเนี่ย
เอาล่ะถ้าอย่างนี้ไม่ต้องพูดมากแล้วถือว่าทุกคนลงมติเป็นเอกฉันท์ว่าปีนี้บางน้ำเที่ยวของเราเนี่ยส่งหนูรัชนีเข้าประกวด รับรองว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ถ้าหากว่าหนูรัชนีชนะรางวัลกลับมานะ ข้าจะยกเจ้าชายได้เป็นรางวัลเว้ย
หนูจะไม่ยอมยกแทนให้กับใคร
หมายความว่ายังไงวะฮะ
โอ้นั่นสิหมายความว่าไง
หนูหมายความว่า หนูจะไม่ยอมให้ใครเป็นตัวแทนของหนูเพื่อที่จะไปแข่งตำน้ำพริก แล้วคุณท่านก็ไม่ต้องมาใช้อำนาจบังคับหนูนะคะ หนูจะสู้ สู้ไม่ถอย แล้วจะบอกให้นะไอ้เนี่ยมันตำแน่นๆมันยังไม่ใช่ของจริง
นั่นมันต้องอย่างนั้นนางลำไย ฉันจะไม่มีวันเปลี่ยนตัวแกแน่นอนแหมฮึกเหิมเข้าไว้ฮึกเหิมเข้าไว้มีฉันหนุนหลังทั้งคนยังไงแกก็ต้องชนะ แล้วคนที่แพ้ก็อดได้รางวัล
เอา โอ้ครับโอ้ครับ
ข้างไหม
โอ้ยสุดจะอดโอ้ยอกจะแตกถึงสุดจะหนักก็จะแบกให้ไหว ไม่เคยต้องทนเพื่อใคร เธอคงจะรู้ใช่ไหม ที่ยอมหมดใจก็เพราะว่า I love you โอ้ยสุดจะอดโอ้ยอกจะแตกถึงสุดจะหนัก